อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมอุ้ยพี่น้องมดแดง <laughs> มดแดงขึ้นหัว เดี๋ยวมายกลอบนะครับผม ไม่รู้ว่าจะหมานบ่หมานนะครับผม วันนี้นะครับ เย็นแล้วนะครับผม เลยว่างๆก็เลยลองมา ดูลอบซะหน่อยนะครับโอ้ยพี่น้องน้ำขึ้นเร็วมากนะครับ โอ้ยพี่น้อง มานอยู่บ่ โอ้พี่น้องนู่นนู่นนู่น มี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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอา สามสี่แต้มนะครับผม พอได้นะครับพอได้ <laughs> โอ้พี่น้อง พอได้ย่างพอได้ปิ้งนะครับ อ่ะ มาแล้วพี่น้อง วันนี้ นึกว่าไม่มีปลา ที่ไหนที่ไหนได้ครับ พอได้ย่างพอได้ปิ้ง อ่ะ เอ้ย อึ๊บ โอ้ย เอา อ่ะพี่น้อง สามตัว นี่ครับผม นี่ สวยงาม มองปลาไม่เห็น <laughs> สุดยอดนะครับ นี่ครับผมผลงานสามตัว ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตัว มีโอกาสก็จะมาหาปลาชมกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับ